สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เช้านี้เราอยู่กันกับกระบะหกล้อนะครับ ที่นี่อู่ราชาเพลาลอยครับ เราจะพาเพื่อนๆมาชม กระบะหกล้อครับ คันนี้เป็นรถดำนะ แล้วดูซะก่อนว่าเขาใส่เพลาอะไรนี่ครับ เพลารุ่นนี้เป็นเพลารุ่นใหญ่เลยต้องบอกว่ามีความแข็งแรงมีความทนทานมากๆเลย นะฮะ น็อตขันหัวดุมมีถึงแปดตัวนะครับเห็นไหมครับ มีความแข็งแรงมากสำหรับการจับเพลานะฮะโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็น็อตขันนะครับน็อตขันล้อมีทั้งหมดห้าตัว แกนน็อตสิบแปดมิล โอ้ คือพูดง่ายๆเลยว่าเพลารุ่นนี้เนี่ยนะฮะเขาอยู่ในหกล้อครับ แต่ว่าทางอู่ราชาเพลาลอยนั้นเขาก็ได้ดัดแปลงนะครับ นำเอามาใช้กับรถกระบะ ปาดคักแท้นะฮะดูสิครับ กระทะนี่ก็เป็นกระทะนะฮะสำเร็จเลยนะครับกระทะนี้น่าจะ made in Japan เลย โอ้โห สุดจัดประหลาดบอกเลยนะฮะ ดูสิครับนะฮะเฟืองท้ายใหญ่มาก เฟืองท้ายเนี่ยเราสามารถไล่เฟืองได้นะครับ ไล่เฟืองได้คือสามารถที่จะหาเฟืองมาไล่ได้ให้เข้ากับ รอบของตัวรถนะครับ ดูสิโห แข็งแรงมากเลยอ่ะแล้วก็เฟืองใหญ่ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนเฟืองไล่เฟืองหาได้นะนะฮะดูดิครับ เฟืองท้ายเขาใหญ่ไหมครับ มีการดามเสื้อเพลาเห็นไหมฮะ ต้องบอกว่าระดับห้าตันหกตันนะแบกได้สบายเลยครับ อีกอย่างหนึ่งเขาสามารถที่จะทำเป็นรถหกล้อได้เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะมีสี่ล้อเลยนี่ นี่โอ้โห เดี๋ยวนี้ ช่างไทยนี่เก่งมากครับนะฮะต้องบอกว่าประยุกต์ เอาเพลารุ่นใหญ่ๆมาใส่รถกระบะ เพื่อจะแบกน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับดูสิครับแกนน็อตใหญ่มากนะนี่ฮะน็อตล้อของเขาเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม แกนน็อตเขาใหญ่มากครับแข็งแรงรับรองเลยว่าน็อตประเภทนี้ไม่มีขาดไม่มีหวานแน่นอน เรื่องน็อตขาดน็อตหวานนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับดูเลยฮะดูแกนน็อตเขาเลยใหญ่บึ้มเลยครับ โอ้โหจานเบรกก็ใหญ่นะฮะที่สำคัญคือนำมาใส่รถกระบะได้สบายๆดูครับ เห็นไหม คันนี้เป็นรถโฟร์วินนะฮะ ซึ่งทางอู่ราชาเพลาลอยนั้นเขาก็ได้เอามาปรับแต่ง ทำเป็นรถหกล้อนะครับและจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเวลาใส่เป็นหกล้อแล้วนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนี่ครับคันนี้ครับ คันนี้เป็นรถสไลด์นะฮะ จะให้เพื่อนๆดู เป็นรถสไลด์เลยนะจ๊ะ อู่ราชาเพลาลอยนะครับ รับทำรถสไลด์ด้วย รับทำรถดำด้วย รถคอกก็ทำได้นะครับ นี่เห็นไหม สวยงามเลยนะฮะ มีความแข็งแรง มีความมั่นคง รถสไลด์นะครับ นี่ฮะ อือหือ แล้วมาดูทีเด็ดกันครับ เป็นรถสไลด์หกล้อนะจ๊ะ นี่ฮะ ใส่เพลารุ่นเดียวกันเลยกับรถดำนะครับ เห็นไหมฮะ น็อตขันหัวดุมมีถึงแปดตัว น็อตขันล้อมีห้าตัว โอ้โห เป็นเพลาของหกล้อเลยนะครับ ขอดูเบอร์ยางหน่อยนะครับ คันนี้เขาใส่ยางหนึ่งเก้าห้าเจ็ดห้าขอบสิบห้านะครับ นี่ฮะ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดห้าขอบสิบห้า กระทะกว้างประมาณห้านิ้วครับ แล้วดูสิครับ นี่หกล้อนะจ๊ะ เห็นไหม โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลย เมื่อวานเนี่ยนะ ผมได้มีโอกาสลองนั่งรถสไลด์ที่เป็นรถหกล้อแล้วนะครับ ต้องบอกว่าขับได้นิ่งมากๆนะครับ ขับนิ่ง แล้วก็วิ่งนิ่มด้วยครับนะฮะ สมรรถนะในการเกาะถนนเนี่ยดีมากเลย เพราะว่าเขามีฐานล้อที่กว้างนะครับ ดูสิฮะ เขามีฐานล้อที่กว้างกว่าตัวรถของเขาพอสมควรนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าการรับน้ำหนักเนี่ยนะไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ เขารับน้ำหนักได้สบายนะครับ นี่ฮะ ให้ดูครับ แต่สำหรับ Isuzu คันนี้นะครับ เขาใช้เฟืองเดิมนะฮะ สามารถใช้เฟืองเดิมได้นะครับ เพลาลอยรุ่นนี้ก็สามารถใส่เฟืองเดิมได้ เห็นไหมครับ นี่ฮะ เพลาลอยแขนยาวครับ ไม่แน่ใจว่า สามสิบสี่ หรือ สามสิบห้า นะฮะ คันนี้นะฮะ นี่ครับ ใส่เฟืองเดิมได้เลย เห็นไหม ต้องบอกว่าเพลาลอยรุ่นนี้มีความแข็งแรงมากๆเลยนะฮะ อู่ราชาเพลาลอยนั้น เขาปรับแต่งออกมาได้เยี่ยมมากๆเลย ทำเป็นหกล้อก็ได้ รับน้ำหนักได้ดีนะสมรรถนะในการบรรทุกก็ดี แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่บนท้องถนนก็ดี เพราะว่าฐานล้อเขากว้างขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าสุดจริงๆ อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า โอ้โห เพลาลอยรุ่นนี้นี่เขาน่าใช้มากๆนะครับ คันนี้เป็นรถแคปนะฮะ ทำเป็นรถสไลด์นะครับ เราอยู่กันที่อู่ราชาเพลาลอยเนาะ เพื่อนๆครับ คนไหนที่สนใจที่อยากจะทำรถสไลด์นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะฮะ ที่อู่ราชาเพลาลอย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรครับ นี่เขาก็เริ่มขึ้นถาดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เขาอาจจะนำถาดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนี่นะฮะ ถาดของเขา นี่แม่สุดจัดเลยครับ รถสไลด์ครับแน่แต่ที่ผมอยากจะ present ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันก็คือเพลารุ่นนี้เนี่ยเขาน่าใช้มากนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เป็นรถหกล้อได้เลย เห็นไหมฮะ แจ๋วมากนะครับ ต้องบอกว่าฐานล้อกว้าง แล้วด้านหลังสี่ล้อเนี่ยต้องบอกว่าเขารับน้ำหนักได้เยอะนะครับ อือหือ สุดจริงๆ สุดจริงๆครับคันนี้ครับ เห็นไหม แม้กระทั่งจะเป็นรถดัมก็แล้วแต่นะครับ รถดัมก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ มีรถดัมนะครับ หรือว่ามีรถบรรทุกที่จะเอาไปบรรทุกปาล์ม อ่า บรรทุกดิน หรือว่าบรรทุกหิน อ่า พูดง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นรถบรรทุกเนี่ยนะครับ สามารถที่จะนำเพลารุ่นนี้นี่เอาไปใส่ได้นะครับ มีการดัดแปลงกันนิดหน่อย อ่า เฟืองท้ายใหญ่นะครับ เฟืองท้ายนี่ต้องบอกว่าลูกเบลเลอร์เลยดู <laughs> ลูกเบลเลอร์เลยครับนะฮะ แล้วเฟืองเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะไล่เฟืองใหม่ได้นะ สามารถเปลี่ยนเฟืองใหม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีเฟืองขายเนาะ อ่า หรือว่าอยากจะให้อู่ราชาเพลาลอยนั้น เขาไล่เฟืองให้ก็ได้นะครับ เขาสามารถที่จะมี เฟืองใหม่ที่จะไล่ระดับให้ฟันเฟืองนั้น หรือว่ารอบทดนั้นให้เข้ากับเฟืองท้ายเดิมได้นะครับ ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะฮะ โอ้โห เฟืองท้ายใหญ่เนี่ยครับ เขาก็ดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ฟันเฟืองเขาจะใหญ่จะหนานะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเอาไปทำงานแล้วบิดแล้วเฟืองท้ายแตกอะไรประมาณนี้นะครับ เฟืองท้ายบิ่นเฟืองท้ายแตกนี่ต้องบอกว่า ผมว่าหมดโอกาสเลยนะ เพราะว่าเฟืองท้ายเขาใหญ่มาก นะครับ และข้อดีของเขาก็คือการไล่เฟืองหา ให้รอบทดเหมือนของเดิมได้ด้วยนะครับ เห็นนะ การเบรกใหญ่แข็งแรง นี่สุดจัดเลย น่าใช้มากๆครับ เรามาเจอของดีก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะ นะฮะเนี่ย แล้วก็เพลาของเขานี่ก็สามารถที่จะใส่กับของเดิมได้เลยเห็นไหมครับ นี่มีการดัดแปลงกันนิดหน่อยนะครับนะฮะ อาจจะต้องตัดต่อนะครับ ตัดต่อเอาเพลาของเขาเดิมๆตรงนี้มานะฮะ เป็นเพลา L นี่เอามาใส่กับตัวนี้ แล้วก็อาจจะดัดแปลงต่อจากข้างหน้าเห็นไหมครับ ข้างหน้าก็คือใช้ของเดิมต่อก็ได้นี่ครับ นี่คันนี้เป็นโฟร์วินนะ สุดเลยไหมสุดเลยไหมโอ้โห เพราะโฟร์วินเนี่ยเขาต้องไล่เฟืองหาให้เข้ากับเฟืองด้านหน้าด้วยนะครับ อาจจะเป็นเฟืองใหญ่แต่ดอกจอกเท่ากันเห็นไหม โอ้โห ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเฟืองท้ายจะระเบิดหรือว่าจะแตกนะไม่ต้องกลัวเลยถ้าไปบรรทุกหนักๆเพราะว่ารถดัมเนี่ยนะครับโอ้โหค่าแรงบิดก็สูงมากนะครับ ก็ต้องบอกว่า เวลาที่เขาทำงานเนี่ยนะฮะพละกำลังเขาเยอะเนาะ ถ้าเป็นรถโฟร์วินนะเขาก็จะมีเกียร์ slow ในตัวนะครับ อัตราการทดของเขาจะดีนะครับพละกำลังเขาจะเยอะถ้าเป็นรถธรรมดาเขาอาจจะวาง slow มา แรงทดของเขาก็อาจจะเยอะนะครับ ก็จะทำให้เฟืองท้าย บางทีเฟืองท้ายเราเล็กเนี่ยเฟืองท้ายเราอาจจะทนไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเฟืองท้ายใหญ่อย่างเงี้ยรับรองเลยว่าไอ้คำว่าแตกนี่โหแทบจะหมดโอกาสนะผมว่า เพลารุ่นนี้เขาอยู่ในหกล้อนะครับ นะเรามาดูกันว่าเพลาหกล้อเนี่ยเขาต้องมีความแข็งแรงคงทนอยู่แล้วรับน้ำหนักได้ดีด้วยแล้วก็เฟืองท้ายเขาก็หนาใหญ่ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าน่าใช้มากๆโอ้โห ทำเป็นรถหกล้อได้อะดูดิ แจ๋วไหม <laughs> สุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะครับเพื่อนๆครับนะฮะคนไหนที่สนใจนะครับที่อยากจะได้เพลาชนิดนี้นะนำไปใช้ หรือว่าอยากจะนำรถของท่านเอามาปรับแต่งที่อู่ราชาเพลาลอยนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับอืม อู่ราชาเพลาลอยจัดให้นะครับนี่ฮะเป็นกระบะดำนะ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ ถามว่าล้อจะล้นเยอะไหมนะครับเราสามารถทำโป่งออกมาได้นะครับนี่ฮะ สามารถจะทำโป่งออกมาได้นิดนึงนะอาจจะล้นมาสักครึ่งกระทะนะครับ นี่ สุดไหมสุดไหม แจ๋วครับอ่ะละวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะอ่ารถกระบะที่เป็นรถหกล้อนะครับ การปรับแต่งของเขานี่น่าทึ่งมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นรถสไลด์ก็สามารถทำเป็นรถหกล้อได้ เห็นไหม นี่รถดำก็ทำเป็นรถหกล้อได้สายดัดแปลงต้องยกนิ้วให้เลยนะครับโอเคนะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับที่นี่อู่ราชาเพลาลอยนะครับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรคนไหนสนใจที่อยากจะปรับแต่งรถนะให้รถของท่านเป็นแบบนี้รับน้ำหนักได้ดีๆรับน้ำหนักได้เยอะๆนะฮะมีความแข็งแรงคงทน นะครับติดต่อที่อู่ราชาเพลาลอยได้เลยนะจ๊ะรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ